เดี๋ยวให้ฉันเป็นนางงามด้วยสิ ตกใจแล้วนะยิ้ม
I love you.
ดอกไม้
ช่วงนี้มาดูภาพน่ารักน่าประทับใจครับ นักเรียนโรงเรียนบ้านจันลาตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี เป็นกำลังใจให้ทหารคุณหมอพยาบาลตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา
ลูกตอบครับตอบลูกตอบพี่เขาเลือก ปไหนลูกอยู่ปไหน
ปไหนครับ
ป3ป3ป2
วิชาอะไรคะ วิชาคาบอิสระเหรอคะ
อยากเป็นอะไร
วิชาลูกเสือ
อยากเป็นทหาร
หนูอยากเป็นทหารใครอยากเป็นทหารยกมือขึ้น
ทหารเท่ใช่ไหม
เท่ไหมหมอเหรอ
เป็นหมอ
ใครอยากเป็นหมอยกมือขึ้น
หมอ น้อยกว่าทหารเยอะเลย
แล้วหมอทหารล่ะคะ แล้วเป็นทั้งหมอทั้งทหารยกมือ
โอ้สำหรับน้องที่อยากเป็นทหารนะครับ ก็
เป็น sniper ดีกว่า
เลยว่า เราจะต้องกินเยอะๆ แล้วก็ออกกำลังกายนะ ให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ เราจะได้เป็นทหารที่แข็งแรงนะ แล้วก็หล่อด้วยนะ
ไอ้มึงจะไปด้วย
เยี่ยมมากขอบคุณครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เนาะ
ก่อนพี่ทหาร สองหนึ่งสอง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนะ
เมื่อกี้ใครตัวหนักนี่ตัวหนัก นี่ตัวหนัก นี่ใครหัวหน้าห้องหัวหน้าห้อง หัวหน้าห้องหัวหน้าห้อง
เฮ้ย